เราพามาดูหิมะหลังจากตก 2 วัน 2 คืน นี่ขนาดตกปรอยๆ นะ ดูบ้านหลังคา เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยดูตอนเด็กๆ อะ แล้วก็อยู่ในการ์ด สกส อะ มีบ้านการ์ตูนหิมะตกบนหลังคานี่เลยนี่ เห็นของจริงแล้ว เอ๊ะ บนหลังคา โอ้ น่าจะประมาณสัก 12 เซนน่ะ ฝ่ามือนึง ฝ่ามือนึง เดิน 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 เราพาดูหิมะ อันนี้คือตอนใต้ของรัสเซียนะ คิดดูแล้ว <laughs> ทางตอนเหนือล่ะ ไซบีเรียจะขนาดไหนเนี่ย <laughs> ตรงนี้แปลงสตรอเบอรี่เรานะนี่ นี่ นี่ถ้าละลายแล้วไม่ก็ฝน ละลายแล้วไม่ก็ฝนตกนะ แล้วก็เกิดความเย็นเนี่ย พื้นที่เราเกรดหิมะเป็นทางเดินมันจะลื่นเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้ก็ลื่นหน่อยๆ เนี่ย นี่ลื่นหน่อยๆ เนี่ย เดินก็ต้องแบบ ไม่ใช่จะมาเดินสบายใจเฉิบนะ เดินก็ต้องจิกเท้าเนาะ เคยลื่นมาแล้วสามรอบแล้ว แต่มาอยู่นี่ ลื่นนี่แหละ แถวๆ <laughs> นี่ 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 ลื่นแถวนี้เนี่ย นี่ ตีโค้งก็ลื่น ชุบ ไป เราไปดูหิมะกัน ไปดูหน้าบ้านกันเรา นี่คือเราเอาพลั่ว <laughs> เอาพลั่วตัก พลั่วตักเกรดในทางเดินเรานี่ พอลมเนี่ย นี่ ลื่นเนี่ย พอเราเกรดไม่เกลี้ยงเนาะ มันจะลื่น แล้วฝนตก ใส่หิมะละลาย เราก็จะลื่น นี่ เราเดินต้องจิกเท้า ลงน้ำหนักดีๆ ดูเสา ความหนาของหิมะดูเสา เสารั้วหน้าบ้านเลย อันนี้ต้น ต้นสน บ้านเราก็เรียกต้นหิมะกันนะเนาะ ที่เขาเอาตกแต่งประดับคริสต์มาสกับปีใหม่กัน รองเท้าอันนี้ใส่ดีอ่ะ ตีนเราไม่หนาวอ่ะ คล้ายๆ UGG บัดอันนี้ไม่ใช่ UGG สไตล์เดียวกันนี่ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอะ เนี่ยไม่รู้ยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> มันก็ใส่ดีเหมือนกันนะ ตีนอุ่นดีอะ อุ่นสบายนุ่มๆ แต่ก็คือว่ามันก็ยังไม่ค่อยเกาะถนน เกาะถนนเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเจอหิมะมันก็ลื่นไง เราต้องเดินระวัง แล้วก็อุ่นดีอะในตีนเรา โอ้ วันนี้เราพามาดูหิมะกัน หลังจากที่ตก 2 วัน 2 คืนตกปรอยๆ บ๊ายบาย ปากกา